3 เหรียญเก่านะครับที่หายากมีราคา ในวงการนักสะสมนะครับสูงสุดถึง 20,000 บาทนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลข่าวสารในวงการนักสะสมอีกเช่นเคย นะครับผม ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปรายงานข่าววงการนักสะสมนะครับ3เหรียญ หายาก ราคาซื้อขายเนี่ยสูงสุดถึง 20,000 บาท มีข้อมูลยังไงมาฟังให้จบ นะครับผม เริ่มจากเหรียญแรกครับคือเหรียญ 50 สตางค์นะครับเหรียญ50 สตางค์เนี่ยเขาซื้อขายกันปีไหนที่มีราคาแพงนะครับเหรียญ50 สตางค์เขาซื้อขายกันเพียง1ปีเท่านั้น ย้ำนะครับ1ปีอ่ะเพื่อนๆคนไหนไปหามาก่อนไปหยิบมาดูก่อน50 สตางค์ ในบ้านเนี่ยมีกี่เหรียญนะครับที่เป็น50 สตางค์ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ไปหามาก่อน เหรียญ50 สตางค์แบบที่แพงมีปีเดียวนะครับเพื่อนๆลองไปดู ปี30นะครับผลิตน้อยมากนะครับ50 สตางค์ปี30เนี่ยก็บอกก่อนนิดนึงว่า ราคาปัจจุบันนะครับอยู่ที่เหรียญละ 10,000 บาท นะครับสำหรับเหรียญ50 สตางค์ปี30นะก็ ใครมีนะครับนักสะสมเนี่ยประกาศรับซื้ออยู่ที่เหรียญละ 10,000 บาท ในหลายช่องหลายเพจเลย นะครับผม ต่อมาเหรียญที่2ครับคือ เหรียญ25 สตางค์นะครับอ่ะคุณดูดีๆนะคุณอย่าจำสับกันนะ บางคนจำสับกัน25 สตางค์กับ50 สตางค์ อ่ะขนาดใกล้เคียงกันมากนะครับสีก็ยังใกล้เคียงกันนะ ดังนั้นดูดีๆก่อนเหรียญ25 สตางค์เนี่ยเขาจะซื้อขายกัน2ปีนะครับเอาปีแรกก่อนปี42 25 สตางค์ปี42นะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่เหรียญละ 5,000 บาท นะครับ ส่วนปีที่2ครับคือเหรียญ25 สตางค์ปี44นะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับก็3เหรียญรวมกันเนี่ยก็มูลค่าประมาณ 20,000 บาทนะครับก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่มี เหรียญที่บอกไป ในวงการนักสะสมเนี่ยเขารับซื้อจริงนะครับแต่เหรียญคุณต้องแท้ก่อนนะเพราะว่าอย่างเหรียญ50 สตางค์ปี30เนี่ย ในปัจจุบันนี้ก็พบการ ทำปลอมเหมือนกันนะครับสำหรับ เหรียญ50 สตางค์ปี30นะ ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าเริ่มมีนักสะสมบางท่านพบเห็นแล้วนะครับว่า50 สตางค์ปี30มีเหรียญปลอมแปลงมีเหรียญตัดแต่ง นะครับส่วน25 สตางค์นะครับปี42เนี่ยไม่ค่อยน่าห่วงมากที่น่าห่วงคือปี44นะครับก็อย่างที่ผมบอกเนาะ พวกมิจจี้เนี่ยพอมันรู้ว่าเหรียญไหนแพงเนี่ยพวกมิจจี้อ่ะมันก็จะไปหาวิธี ดัดแปลงเหรียญปลอมแปลงเหรียญเพื่อมาหลอกขายให้กับคนที่ไม่รู้นะครับ คือเดี๋ยวนี้มิจจี้มันฉลาดขึ้น เมื่อก่อนอ่ะมันปลอมมาขายนักสะสมซึ่งนักสะสมส่วนใหญ่ดูออก นะครับก็เลยเปลี่ยนใหม่ใช้วิธีการใหม่ก็คือ มิจจี้จะไปปลอมและเอาไปหลอกขายตามตลาดนัดต่างๆนะครับปลอมเป็นว่าเฮ้ยเนี่ยพี่มีเหรียญ50สตางค์ปี30นะพี่ไม่รู้ราคาพี่ขายน้อง500แล้วกันน้องเอาไปขายนักสะสมให้หน่อย หรือบางคนเนี่ย ปลอมเป็นเหรียญ5บาทปี40นะครับที่เห็นคนโดนนะ5บาทปี40เนี่ยพี่ผมช่วยดูให้หน่อยผมไปซื้อมาจากตลาดนัดผมฟุก ปรากฏปลอม5บาทปี4โหรอยเจียหางยังอยู่เลยอ่ะปลอมแบบเลเวล1อ่ะ คือเขาเรียกว่ามิจจี้เดี๋ยวนี้ไม่ปลอมมาหลอกขายนักสะสม แต่ปลอมมาหลอกขายชาวบ้านเพื่อให้ชาวบ้านอ่ะ ไปขายนักสะสมแล้วนักสะสมดูก็รู้แล้วครับปลอมมา พูดง่ายๆคือ พวกมิจจี้อ่ะมันยอมแบบ ปลอมให้แบบตัวเองขายได้ราคาถูกหน่อยนะครับเพื่อไปหลอกชาวบ้านนะครับหลายๆเหรียญก็แพงนะครับถ้ารวมๆกันนะดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องระมัดระวังนะเพื่อนๆอย่าไปเป็นเหยื่อของพวกมิจจี้นะครับเพราะว่า ทุกวันนี้ วงการมันเหนื่อยมากอ่ะคุณ นะแล้วก็อย่าสับสนนะครับ25สตางค์กับ50สตางค์อ่ะผมเทียบขนาดให้ดูนะนี่เห็นไหมครับ25สตางค์จะเล็กกว่า50สตางค์เห็นไหมเพื่อนๆอาจจะเล็กกว่าไม่เยอะนะเพื่อนๆอาจจะสับสนได้เห็นไหมครับ เล็กกว่านิดเดียวเองนะเนี่ย25สตางค์กับ50สตางค์เห็นไหมครับ ขนาดต่างกันนิดเดียวเองนะครับเคยมีคนส่งเข้ามาให้ผมดูนะครับเขาบอกว่าเอ้ยพี่ผมมีเหรียญหายาก2เหรียญรับเงินหมื่นได้ไหมนะครับ เขาส่งเหรียญ50สตางค์ปี44มา คือผมบอกไปแล้วนะครับเหรียญที่แพงคือ25สตางค์ปี44เขาส่ง50สตางค์ปี44มา2เหรียญ คือผมจะบอกว่า มันสลับปีกันไม่ได้ เหรียญน่ะสลับปีกันไม่ได้สลับปีกันน่ะราคาก็เปลี่ยน นะครับอย่าดูผิดนะหรือบางคนเนี้ยส่ง25สตางค์ปี30มา25สตางค์ปี30ราคาแค่หลัก10หลักร้อย นะครับคือผมจะบอกว่า ดูดีๆก่อน ไม่ต้องรีบเม้น นะครับ คือไม่งั้นเนี่ยคุณนั่นแหละที่จะกลายเป็นคนโกหกนะครับคือนักสะสมไม่มีใครโกหกหรอก สิ่งที่เขาตามหาล้วนแต่เป็นสิ่งที่หายาก ไม่มีนักสะสมคนไหนซื้อของหาง่ายในราคาแพง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาซื้อ ล้วนเป็นของหายาก ทั้งสิ้นครับ ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกคุณเอาไว้นะว่า สิ่งใดราคาแพง สิ่งนั้นหายากเสมอครับ สิ่งใดราคาถูก สิ่งนั้นหาง่ายเสมอครับอ่ะยกตัวอย่างแล้วเนี่ยอย่างเหรียญ5 บาทขุดตรงอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าเป็นบล็อกธรรมดานะครับ ใครขายเท่าไหร่ผมไม่รู้ร้านเราขายเหรียญละ99 บาทเองอยากได้ไหมอยากได้ทำมาเลย ซื้อถึง10 เหรียญส่งฟรีให้ด้วย ซื้อถึง100 เหรียญเอาราคาพิเศษไป เนี่ยถ้าเป็นบล็อกธรรมดาร้านเราขายแค่เหรียญละ99 บาทไม่แพงเลย นะครับแต่ถ้าเป็นบล็อกหายากอะราคาหลายแสนถึงหลักล้านต้องดูอะว่าเป็นบล็อกไหนแต่อย่างบล็อกธรรมดาร้านเราก็ไม่ได้เอาเปรียบลูกค้านะขายแค่เหรียญละ99 บาทเอง หรืออย่างเนี้ยนะ เหรียญบาทครุฑปี17เนี่ย ใครอยากได้เนี่ยบล็อกธรรมดา ร้านเราอ่ะขาย99เหมือนกัน ไม่ได้แพงเลยบล็อกธรรมดาแต่ถ้าเป็นบล็อกพระเศียรตรงอ่ะแพงขึ้น ถ้าเป็นบล็อกครุฑ2ด้านโอ้อันนี้แพงเลย นะครับคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่า สิ่งใดหายาก สิ่งนั้นแพงสิ่งใดหาง่ายสิ่งนั้นถูกนะครับผมก็อ่ะฝากนิดนึงเพื่อนๆคนไหนสนใจแผ่นยันดวง ทักมาได้นะวิธีการก็คือเขียนชื่อนามสกุลดวงไปไว้ใต้ฐานพระและสวดมนต์ทุกวันนะครับประมาณนี้ คลิปวิดีโอนี้ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามให้กันเป็นกำลังใจให้กัน นะครับ เจอกันใหม่สวัสดี